โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า วันนี้จะจัดส่งทั้งหมด สาม เครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่องแรกครับ เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบกันก่อน อันนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งแบบเครื่องใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวจะส่งให้ตอนจัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้ว พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกแกะออกได้เลยครับ หน้าหลัง ควรจะต้องแกะก่อนใช้งานนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมาก แล้วก็ด้านหน้าเราต้องใช้ในการมองไฟสำคัญมากในการทำป๊อปคอร์น มาดูการทำงานมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบ ไฟบ้านใส่สีดำเส้นนี้เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟ ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่แบตเตอรี่ ใช้แบตสิบสองโวลต์ คีบให้ถูกขั้ว ถ้าแบตเตอรี่ การใช้งานแบตเตอรี่ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ตรงกลางคือปิด เคาะมาขวามือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้ครับ อันนี้เลือกระบบไฟบ้าน ไฟแสดงสถานะสีแดง mark การกวนรอบที่เหมาะสม จุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกัน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิด เคาะมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานได้ระบบแบตเตอรี่แล้วครับ เวลาล้างทำความสะอาดดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำ ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องยกล้างน้ำได้เลย หม้อก็ยกล้าง เหมือนภาชนะทั่วไปสกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ เน้นเลยว่าแรงดันต่ำเท่านั้น ห้ามใช้แรงดันสูงเด็ดขาด เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้จะมีบอกว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไงนะครับ ก่อนใช้งานทุกครั้งก้มลงมาดูตรงนี้นิดนึง เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนตรงนี้ได้ครับ ไม่ต้องสนใจ แต่ก่อนใช้งานปรับช่องอากาศตัวนี้ให้สุด เปิดให้สุดแบบนี้ ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เปลวไฟจะเปลี่ยนสีเลย ปรับช่องอากาศให้สุดก็ได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ ความแรงไฟ ความแรงไฟในการใช้ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นเลยว่าไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ครับ เน้นว่าไฟแรงเต็มก้นหม้อเนาะ โอเคครับ